สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูปุ๊กนะก็มาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะที่บางแสนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะช่วงปีใหม่จะไปที่อัมพวานะทีนี้วันนี้นะสำหรับปีใหม่นี้นะคะครูปุ๊กก็เลยจะมี วิธีวางแผนดีๆนะเพื่อรองรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะในการวางแผนเตรียมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครูปุ๊กจะบอกว่า เวลาเราวางแผนนะเราเริ่มที่กลยุทธ์ ในการทำงานก่อน อะไรที่เป็นกลยุทธ์เดิมๆนะคุณต้องเปลี่ยนนะคะเพราะกลยุทธ์เดิมจะทำให้คุณเป็นผลลัพธ์แบบเดิมๆนะวิธีง่ายๆนะคะอย่างครูปุ๊กวันนี้ครูปุ๊กทำหลายธุรกิจใช่ไหมครูปุ๊กจะแบ่งออกมาก่อนว่าเราจะทำธุรกิจอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นวันนี้ครูปุ๊กมีธุรกิจรับสร้างบ้านบ้านเช่า มีคอร์สสอน นะคะแล้วก็มีร้านอาหารกับฟาร์มนะทีนี้เราแบ่งออกมาเป็นธุรกิจเป็น section แต่ละอันเราเคยทำแบบไหนไว้เราวัดผลจากปีที่แล้วก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทำเรื่องอะไรนะคะแล้วผลประกอบการเราเป็นยังไงนะ ปีนี้เราวางกลยุทธ์ใหม่ค่ะเราต้องคิดแบบใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าอะไรที่เราไม่ได้คิดแบบใหม่นะผลมันจะได้เหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่นวันนี้กลยุทธ์เรื่องคอร์สเอ่อเรื่องเรื่องคอร์สสอนก็ได้แต่ก่อนครูปุ๊กเคยทำเป็นแบบออนไลน์ใช่ไหมเป็นแบบ private coaching ใช่ไหม ปีนี้ครูปุ๊กอาจจะแบบเปลี่ยนแนวเลยว่าเอ้ยครูปุ๊กจะมีทีมงานนะที่เป็นไม่ว่าจะเป็นทีมงานครูปุ๊กเองไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่เคยเรียนมาด้วยกันนะมาช่วยกันสอนมาช่วยกันให้ข้อมูลนะคะแล้วก็จะมีแบบ private ออนไลน์ด้วยเพราะบางคนอยากเรียน private ครูปุ๊กมากเลยแต่ แต่ว่าไม่สามารถเดินทางมาได้อยาก private แบบออนไลน์แล้วก็เปิดเป็นที่ปรึกษาด้วยเพราะว่าวันนี้มีลูกศิษย์นะวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยมีลูกศิษย์อยากให้เป็นที่ปรึกษาให้ในธุรกิจ ช่วยเขาคิดจนเขาทำธุรกิจสำเร็จ อ่ามีแบบนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเวลาคุณจะวางแผนหนึ่งนะคุณวางให้เป็นให้เป็น step ก่อนคุณมีกี่ธุรกิจคุณจะทำธุรกิจอะไรสมมติคุณมีธุรกิจเดียวไม่เป็นไรคุณตั้งธุรกิจไว้นะคะแล้วคุณเขียนกลยุทธ์ก่อนนะกลยุทธ์ที่คุณคิดว่าจะต้องทำ จะทำให้คุณเนี่ยไปเซิร์ฟเป้าหมายได้แต่ต้องเป็นกลยุทธ์ที่ ไม่ใช่กลยุทธ์แบบเดิมเพราะถ้าเป็นกลยุทธ์แบบเดิมนะคะมันจะทำให้ คุณได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะอันแรกนะอันที่สองคือคุณต้องเปลี่ยนแปลงการทำงานนะการทำงานของคุณจะเป็นแบบไหนคุณต้องเปลี่ยนแปลงมัน สามนะคะคุณตั้ง เค พี ไอ นะ เค พี ไอ ก็คือในหนึ่งเดือนของคุณคุณจะทำอะไรเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะทำ เอ่อคลิป อาทิตย์ละสามคลิปหรือคุณจะทำข้อมูลคอนเทนต์ดีๆลง Facebook ทุกวันพุธ อันนี้คือ เค พี ไอ ที่คุณจะต้องทำเพื่อเซิร์ฟกลยุทธ์ของคุณดังนั้นนะวิธีการวางแผนแบบปีใหม่นะคะคุณทำให้ได้แบบนี้นะแล้วก็รับรองว่าคุณจะได้แผนออกมาอย่างแน่นอนใครสนใจอยากทำเรื่องแผนของกลยุทธ์ปี สองพันยี่สิบสาม อยากวางธุรกิจทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวสวัสดีสวัสดีค่ะ